สวัสดีท่านคณะกรรมการทุกๆท่านค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนสตรีระนอง โดยวันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องผลอาหารสูตร MS และไมโออิโนซิทอลร่วมกับนาโนซิงค์ออกไซด์ต่อการเจริญเติบโตของต้นกล้วยแดงอินโดในสภาพปลอดเชื้อ และศึกษาผลของวัสดุปลูกต่อการอนุบาลให้รอดชีวิต Effect of Myo-inositol and Nano Zinc Oxide on the growth of Musa Siam Ruby under sterile condition and the effect of planting material on nursery survival.
ดิฉันนางสาวกวิศรา เส้งชิ่ว
ดิฉันนางสาวทิชานันท์จันเล็ก
ดิฉันนางสาวยลดา ขำจิต
โดยมีนาย Ranon Nunsing เป็นครูที่ปรึกษาโครงงานนี้ค่ะ
ที่มาและความสำคัญ กล้วยแดงอินโดจัดอยู่ในวงศ์มูซาซีอี กล้วยแดงอินโดมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า มูซาสยามรูบี้ มีใบสีแดงสด มีลวดลายของใบที่น่าสนใจ เป็นที่ต้องการมากในท้องตลาด โดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา นอกจากความสวยงามแล้ว ยังอุดมไปด้วยประโยชน์ มีคุณค่าทางโภชนาการ เหมาะสำหรับคนทุกเพศทุกวัย เทคนิคการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ สามารถเพิ่มจำนวนต้นกล้วยแดงอินโดให้มีจำนวนมากเพียงพอ มีความต้านทานโรค และให้ผลผลิตได้อย่างพร้อมเพรียงกันค่ะ
โดยวัตถุประสงค์มีดังนี้ค่ะ 1. เพื่อเปรียบเทียบการเจริญเติบโตของกล้วยแดงอินโดที่เพาะเลี้ยงบนอาหารสูตร MS ร่วมกับไมโออิโนซิทอล 2. เพื่อเปรียบเทียบชนิดของวัสดุปลูกที่ใช้ต่อการอนุบาลต้นกล้วยแดงอินโดให้รอดชีวิตค่ะ
แผนการทดลอง การทดลองที่ 1 การเปรียบเทียบผลของสูตรอาหาร MS ร่วมกับนาโนซิงค์และไมโออินอซิทอลต่อการเจริญเติบโตของต้นกล้วยแดงอินโด โดยเราจะมีการทดลองทั้งหมด 8 การทดลองค่ะ MS ร่วมกับชุดควบคุมจำนวน 10 ขวด MS ร่วมกับไมโออินอซิทอล 50 100 150 มิลลิกรัมต่อลิตร อย่างละ 10 ขวด MS ร่วมกับนาโนซิงค์ 50 มิลลิกรัมต่อลิตร จำนวน 10 ขวด MS ร่วมกับนาโนซิงค์ 50 มิลลิกรัมต่อลิตร และไมโออินอซิทอล 50 100 150 มิลลิกรัมต่อลิตร อย่างละ 10 ขวดค่ะ วิธีการดำเนินงาน ขั้นตอนแรกเราจะชั่งสารและเตรียมอาหารค่ะ ขั้นตอนที่ 2 จะเป็นขั้นตอนการปรับปริมาตร ขั้นตอนที่ 3 เราจะปรับค่า pH ให้ค่า pH อยู่ที่ประมาณ 5.7 ค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายจะเป็นขั้นตอนการนำเข้าเครื่องอบฆ่าเชื้อที่อุณหภูมิ 121 องศาเซลเซียส ความดัน 15 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว เป็นเวลา 20 นาทีค่ะ
ต่อมาจะเป็นภาพขั้นตอนการทดลองค่ะ โดยเราจะเริ่มจากการคัดเลือกต้นกล้วยแดงอินโดที่มีอยู่ในระยะใบด่าง ซึ่งเรานำมาจากฟาร์มในจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ต่อมาจะเป็นภาพชิ้นส่วนเนื้อเยื่อเจริญของต้นกล้วยแดงอินโด ซึ่งเราใช้เป็นส่วนของลำต้นใต้ดินค่ะ โดยเราจะใช้วิธีค่อยๆเลาะกาบใบออกทีละใบจนกระทั่งเห็นกาบใบสีขาว ซึ่งวัดได้ขนาด 3.8 เซนติเมตรดังรูปเลยค่ะ ต่อมาก็นำชิ้นส่วนไปทำการฟอกฆ่าเชื้อที่สารลดแรงตึงผิว ซึ่งใช้เป็นน้ำยาล้างจาน ร่วมกับสารละลายไฮเตอร์ที่ความเข้มข้น 15% เป็นจำนวน 2 ครั้งเป็นเวลา 10 นาที จากนั้นก็ล้างด้วยน้ำกลั่น 3 ครั้งหรือจนกว่าฟองจะหมดค่ะ แล้วก็ทำการเอาเข้าตู้ปลอดเชื้อเพื่อย้ายเลี้ยงบนอาหารสูตร MS เมื่อระยะเวลาผ่านไป 1-2 สัปดาห์ก็ทำการทดสอบการปนเปื้อน และภาพสุดท้ายจะเป็นภาพต้นไม้ที่ไม่มีการปนเปื้อน เตรียมไปออกปลูกค่ะ
ถัดมานะคะจะเป็นภาพแสดงผลของอาหารสูตร MS ร่วมกับไมโออิโนซิทอลที่ระดับความเข้มข้นต่างๆ ซึ่งจะสังเกตได้ว่าเมื่อเพิ่มระดับความเข้มข้นของไมโออิโนซิทอลที่ 150 มิลลิกรัมต่อลิตร ส่งผลให้มีความยาวราก ความยาวใบ และความสูงลำต้นมากที่สุดค่ะ ถัดมานะคะ เมื่อเพิ่มระดับความเข้มข้นของไมโออิโนซิทอลที่ 150 มิลลิกรัมต่อลิตร ร่วมกับนาโนซิงค์ออกไซด์ที่ 50 มิลลิกรัมต่อลิตร ส่งผลให้ต้นกล้วยแดงอินโดมีความยาวราก ความยาวใบ ความสูงลำต้น และจำนวนใบมากที่สุดค่ะ จากแผนภูมิการทดลองที่ 1 นะคะ จะสังเกตได้ว่าเมื่อเพิ่มระดับความเข้มข้นของไมโออิโนซิทอลที่ 150 มิลลิกรัมต่อลิตร ส่งผลให้ต้นกล้วยแดงอินโดมีการเจริญเติบโตได้ดีที่สุดคือจำนวนรากเฉลี่ย ความยาวรากเฉลี่ย ความยาวใบเฉลี่ย และความสูงลำต้นเฉลี่ย มีแนวโน้มสูงขึ้นค่ะ และเมื่อเพิ่มระดับความเข้มข้นของไมโออิโนซิทอลที่ 150 มิลลิกรัมต่อลิตร ร่วมกับนาโนซิงค์ออกไซด์ที่ 50 มิลลิกรัมต่อลิตร ส่งผลให้ต้นกล้วยแดงอินโดมีการเจริญเติบโตได้ดีที่สุดคือจำนวนยอดเฉลี่ย จำนวนใบเฉลี่ย น้ำหนักสดเฉลี่ย แนวโน้มสูงขึ้นค่ะ จากการทดลองที่ 1 นะคะ สามารถอภิปรายผลการทดลองได้ว่าไมโออิโนซิทอลมีส่วนสำคัญในการเก็บสะสม และขนส่งฮอร์โมนพืชกลุ่มออกซิน โดยจะขนส่งจากแหล่งผลิตไปยังเซลล์เป้าหมาย เพื่อให้การทำงานของฮอร์โมนพืชมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ และไมโออิโนซิทอลยังเป็นสารสื่อกลางที่ควบคุมฮอร์โมนพืชกลุ่มออกซิน ซึ่งมีผลเกี่ยวกับกระบวนการสร้างและการพัฒนาของรากพืช และไมโออิโนซิทอลยังเป็นสารเคมีที่เป็นองค์ประกอบสำคัญในการส่งสัญญาณของพืชที่เรียกว่าฟอสโฟอิโนซิไทด์ซึ่งเกี่ยวข้องกับการตอบสนองของรากพืชเข้าหาแรงโน้มถ่วงของโลกค่ะ
และตัวนาโนซิงค์ออกไซด์สามารถส่งผลกระตุ้นกระบวนการในพืชได้ ซึ่งผลการกระตุ้นนี้สามารถเพิ่มการผลิตมวลชีวภาพ และเพิ่มการเจริญเติบโตของพืชค่ะ นาโนซิงค์ออกไซด์ยังมีผลกระตุ้นยีนที่มีส่วนในการลำเลียงสารอาหารภายในพืช ซึ่งมีผลต่อการต้านอนุมูลอิสระค่ะ จึงจะสรุปผลการทดลองที่ 1 ได้ว่า พบว่าต้นกล้วยแดงอินโดสามารถเจริญเติบโตได้ดีในอาหารทุกสูตร และให้อัตราการเจริญเติบโตที่ไม่แตกต่างกันมากนัก แต่จะสังเกตได้ว่าอาหารสูตร MS ร่วมกับไมโออิโนซิทอลที่ระดับความเข้มข้น 150 มิลลิกรัมต่อลิตร สามารถชักนำให้กล้วยแดงอินโดที่เพาะเลี้ยงนั้นมีจำนวนราก ความยาวราก ความยาวใบ และความสูงลำต้น มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าอาหารสูตรอื่นๆค่ะ และอาหารสูตร MS ร่วมกับนาโนซิงค์ออกไซด์ 50 มิลลิกรัมต่อลิตร ร่วมกับไมโออิโนซิทอล 150 มิลลิกรัมต่อลิตร ส่งผลให้กล้วยแดงอินโดมีจำนวนยอด จำนวนใบ และน้ำหนักสดมากกว่าอาหารสูตรอื่นๆค่ะ
แผนการทดลองที่ 2 การศึกษาวัสดุปลูกต่อการอนุบาลและการรอดชีวิตของต้นกล้ากล้วยแดงอินโด โดยเราจะศึกษาว่าวัสดุใดสามารถทำให้ต้นกล้วยแดงอินโดมีการเจริญเติบโตและมีอัตราการรอดชีวิตที่สูงค่ะ โดยเราจะมีทั้งหมด 4 การทดลอง ดินปลูกชุดควบคุม ดินปลูกร่วมกับพีทมอส ดินปลูกร่วมกับเพอร์ไลท์ และดินปลูกร่วมกับขี้เถ้าแกลบดำ โดยอัตราส่วน 1:1 อย่างละ 10 กระถางค่ะ วิธีการดำเนินงานศึกษาวัสดุปลูกต่อการอนุบาลและการรอดชีวิตของต้นกล้ากล้วยแดงอินโด โดยเราจะคัดเลือกต้นกล้วยแดงอินโดที่มีสภาพสมบูรณ์แล้วนำมาแช่น้ำยากันเชื้อรา และผสมวัสดุปลูกตามอัตราส่วน 1:1 ภาพแรกจะเป็นดินปลูกร่วมกับเพอร์ไลท์ ดินปลูกร่วมกับพีทมอส และดินปลูกร่วมกับขี้เถ้าแกลบดำค่ะ
ขั้นตอนการทดลองนะคะ โดยเราจะเริ่มจากการคัดเลือกต้นกล้วยแดงอินโดที่มีสภาพสมบูรณ์ คือเป็นลำต้นเดี่ยวๆ นำมาล้างวุ้น และนำมาแช่น้ำยากันเชื้อราเป็นระยะเวลา 15 นาทีค่ะ ต่อมาจะทำการเตรียมอุปกรณ์และวัสดุในการออกปลูกค่ะ นำวัสดุปลูกใส่ลงในภาชนะที่เตรียมไว้ จากนั้นก็นำต้นกล้วยแดงอินโดที่เราคัดเลือกนะคะ แล้วก็แช่น้ำยากันเชื้อราครบแล้ว นำมาออกปลูก และภาพสุดท้ายนะคะ จะเป็นภาพที่ออกปลูกไปแล้วเป็นระยะเวลา 1 เดือนค่ะ
ถัดมานะคะจะเป็นภาพแสดงผลของวัสดุปลูกต่อการอนุบาลให้รอดชีวิตของต้นกล้ากล้วยแดงอินโดค่ะ โดยภาพแรกนะคะจะเป็นการอนุบาลต้นกล้วยแดงอินโดลงบนดินปลูก จะสังเกตได้เห็นว่ามีการเจริญเติบโตได้ไม่เต็มที่ค่ะ ภาพที่2นะคะจะเป็นการอนุบาลต้นกล้วยแดงอินโดลงบนดินปลูกร่วมกับขี้เถ้าแกลบดำ จะสังเกตว่ามีการเจริญเติบโตของต้นกล้วยแดงอินโดได้ดีในบางต้นค่ะ ภาพที่3การอนุบาลต้นกล้วยแดงอินโดลงบนดินปลูกร่วมกับเพอร์ไลท์ จะสังเกตได้ว่าไม่มีอัตราการรอดชีวิตของต้นกล้วยแดงอินโดค่ะ และภาพสุดท้าย การอนุบาลต้นกล้วยแดงอินโดลงบนดินปลูกร่วมกับพีทมอส จะสังเกตได้ว่ามีการเจริญเติบโตได้ดีที่สุดค่ะ แผนภูมิการทดลองที่2นะคะ จะสังเกตได้ว่าเมื่อเราอนุบาลต้นกล้วยแดงอินโดลงบนดินปลูกร่วมกับพีทมอส จะมีอัตราการรอดชีวิตของต้นกล้วยแดงอินโดมากที่สุดค่ะ
สรุปการทดลองที่ 2 เมื่ออนุบาลต้นกล้วยแดงอินโดลงบนดินปลูกจะมีอัตราการรอดอยู่ที่ร้อยละ 50 ดินปลูกร่วมกับพีทมอสจะมีอัตราการรอดอยู่ที่ร้อยละ 70 ดินปลูกร่วมกับเพอร์ไลท์จะมีอัตราการรอดร้อยละ 0 ดินปลูกร่วมกับขี้เถ้าแกลบดำจะมีอัตราการรอดร้อยละ 60 ค่ะ
จากการทดลองที่ 2 นะคะ สามารถอภิปรายผลการทดลองที่ 2 ได้ว่า พีทมอสสร้างสภาพแวดล้อมที่ชื้นอย่างสม่ำเสมอสำหรับพืช ซึ่งเป็นประโยชน์สำหรับพืชที่ต้องการความชื้นสูง เช่นต้นกล้วยแดงอินโดค่ะ เพอร์ไลท์เป็นวัสดุประเภทหินภูเขาไฟที่มีน้ำหนักเบา ซึ่งมักใช้เป็นส่วนประกอบในวัสดุปลูกสำหรับพืช ขี้เถ้าแกลบดำ จากการศึกษาพบว่ามีธาตุอาหารที่จำเป็นบางอย่าง เช่น ซิลิก้า โพแทสเซียม และแคลเซียมค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะ